สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาอัปเดตกันที่แถวสยามนี้นะคะ ดูว่าแบบบรรยากาศแถวสยาม แต่ละสยามเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะแบบพาไปอัปเดตสยามไหนกัน มาเดี๋ยวตามไปดู คลิปที่แล้วเรามาอัปเดตหอศิลป์ไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตแถวสยามเนาะ นี่เริ่มจากมาบุญคลองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าที่เขาชอบมาทำโปรเจกต์ให้แบบเหล่าเซเลบกันก็เนี่ยเผื่อใครสนใจ วันนี้เป็นโปรเจกต์ของใครเดี๋ยวแอบส่องนิดนึง วันนี้คือแบบแฟนคลับมา รอถ่ายโปรเจกต์อยู่นะคะ รอดูกันซิวันนี้เป็นโปรเจกต์ใคร อันนี้ยังเป็นแบบ เอ็ม บี เค อยู่นะ อืมลุ้นลุ้นลุ้นอ่า Be with you Happy Birthday ใบเฟิร์นค่ะ ใบเฟิร์นพิมชนก จากแบบสิ่งเล็กๆที่เราก็รัก อันนี้แบบ ค่อยๆมาเป็นผลงานละคร นี่ อ้าวบิวกินก็มีนี่ บิวกินเดย์ มีหลายคนเลยนะคะไหนอะ Happy Birthday ทุกๆคนเลย บรรยากาศถนนก็รถพอประมาณนะคะ ห้าโมงครึ่งวันอาทิตย์ นี่มาถ่ายรูปแบบเก็บโปรเจกต์กันอะไรเงี้ย ไป เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตสยามกันต่อ นี่อัปเดตนะคะ ตรงฝั่งสยามก็คือรถจะติดฝั่งที่แบบเข้าห้างนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตที่ Siam Discovery ก่อนเนาะ ไป นี่มา Siam Discovery ต้องมาลอฟค่ะ ของน่ารักแบบขายไอเดีย กาชาปอง นะคะนี่เราจะข้ามจาก Siam Discovery นะคะ ไป Siam Center นี่อุโมงค์นี้ก็คือที่เขาฮิตๆมาถ่ายรูปกัน
ไอ้สองดีว่าข้างล่างมีงาน
นี่ตรงนี้ตรงทางเชื่อมนะคะ จะมีแบบเข้ากับฮาโลวีนเดือนนี้เดือนตุลาคมนะคะ เป็นฟักทอง เราเดินเข้า Siam Center คือชั้นนี้ที่เชื่อมเข้าอ่ะมันจะเป็นโซนอาหารเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดคือขวามือจะเป็นซิสเลอร์ เนี่ยซิสเลอร์พอที่นี่คือของกินคนเยอะมาก ทงคัตสึวาโก อืม คนเยอะมากจริงๆโซนอาหาร ฟู้ดรีพับบิกนะคะ หรือว่าแบบฟาสต์ฟู้ดก็ ถือว่าคนไม่เยอะนะ
กินน้ำในนี้ไหม
ใช่ นี่ไง มีน้ำผลไม้ด้วย
หรือเขาจะปิดแล้ว
เอนั่นสิ ถือว่าที่เนี่ยที่คนไม่มีเพราะว่าปิดแล้วหรือเปล่า
มันนั่งได้หนึ่งคนหนึ่งคน นั่งได้หนึ่งคน
ใช่ โต๊ะละหนึ่งคนเว้นระยะห่างนะคะ
ในนี้ไหม
เรามาพักดื่มน้ำกันหน่อยนะคะ หลังจากที่เดินมาตั้งแต่ Siam Discovery นะคะ แล้วก็ไปอยู่ Siam Center นี่ฟู้ดรีพับบิก แตงโมปั่น เจ็ดสิบบาท แล้วก็ของพี่อั้น อะไร สับปะรดค่ะ เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน ชื่นใจมาก อันนี้หกโมงสี่สิบห้านะคะ บรรยากาศเหมือนห้างจะปิด ไม่ค่อยมีคนเลย คนเยอะแค่โซนอาหาร แต่ว่าตรงที่เป็น Food Republic ตรงแบบ food court อะก็ไม่เยอะ แต่ว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเซลล์เยอะ มีคาเฟ่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมไปลานพาร์คพารากอนนะคะ
มีกิจกรรมเหรอฝนตก
ไม่ตกไม่ตก ตอนนี้เขาจัดแบบเป็นฮาโลวีน นะคะ เป็นฟักทอง ฝนไม่ตกเสียงนั้นคือเสียงน้ำตกค่ะ น้ำพุ เขาจัดเป็นแบบบอลลูน ฮาโลวีนหลากสีเลยเป็นแบบจำลองเป็นฟักทอง โอเค อัปเดตกันแบบคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะคะ Siam Discovery Siam Center แล้วก็ผ่านๆโฉบๆหน้า Siam Paragon นะคะ ตอนนี้คือแบบใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้ว เริ่มแบบดึกแล้ว แล้วก็ฝนตกแล้วด้วยนะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe subscribe ลิ้นพันกันแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตเรื่อยๆว่าแบบกรุงเทพมหานครเราตอนนี้แบบมีอะไรเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะ กดติดตามไว้เลย กด subscribe ไว้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อัปเดตกันไปเรื่อยๆ บ๊ายบาย